ค่ามันเท่าไหร่
2.85อีกชั้นหนึ่ง 3.23
ตอนนี้ช่างกำลัง balance แบตเตอรี่นะครับคืนนี้จะทิ้งไว้ทั้งคืน
3.23
เพื่อจะ balance แบตเตอรี่ชุดนี้ให้เท่ากันทั้งหมดนะครับที่ประกอบแล้วก็มีอยู่นะครับเป็นระบบ24ข้างในเป็น12นะครับถ้าท่านใดที่ต้องการเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ไปใช้กับรถบ้านนะครับตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น12โวลต์ นะครับก็จะทำกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการประกอบแล้วก็ balance แบตเตอรี่ทิ้งเข้าไว้เพื่อจะให้ สามารถที่จะประกอบได้เลยขณะที่ลูกค้ามาสั่งแบตเตอรี่กับเรานะครับสนใจก็ แจ้งผมมาได้นะครับ